สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเหตุการณ์เหตุงานแล้วก็ กินข้าวแลงมัน บ่เว้าหลายมื้อนี้เลย ก้อย ซอยแซ่ ยังบ่เทเลยยังอยู่ในหม้ออยู่พี่น้อง ลุกจังหน่อยเนาะพี่น้อง ซอยแซ่เลยพี่น้องเอ้ย หม้อมันคือกัน รอยเลือดเลย ก้อยแรง บ่มันก้อยดึกพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ หลังจากเลิกการเลิกงานก็ได้ ก่อนสิกินของข้าวก็ แก่ข้าว เสีย11ตัวพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยผู้ว่ากินเนาะครับ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกันครับ ของแท้พี่น้อง เจ้าเดิม สิมี กินไปแน่แนวแหนมหม่ำชัยภูมิ อยู่นี่ก็สิมี มะละต้มเราก็มีพี่น้องมะละมะเขือ มาคือเก่า ประจำช่อง แต่มาก็ขายไม่ต้องปิดก็ได้เปิด ก็กำลังถ่ายคลิปพอดีเลยเห็นไหม ก้อย ก้อยดึกก้อยครับ มาหน่อยเฮาอีกแล้วพี่น้อง ซอยแซ่ร้อยเลือด มาพี่น้องมา ครับ มะละต้มเราก็ไม่ ระหว่างต้ม ไม่ดิบหาบ่พอ เริ่มมองไปหน่อยเว้ย ลูกโดด ลูกโดดแล้วก็มี น้ำลายอยู่ เอาเฮาล้นแต่นอกมาก็ได้ ลูกสาวกับหมู่มาหมามันบ่คุ้น เลยเห่า มาคนแปลกหน้า สองมือแล้ว คิดว่าบ้านนี่ก็เห่า ลูกสาวมาก็กัน มาเห่าผิดจังหวะเนาะพี่น้องเอ้ย มากันละ ครับ ยังไงได้พี่น้องสดๆใหม่ๆมา ผักบัวก็มี มัดนี่ก็มี ฟังที่บอกบ่ถือมุมพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศก็ดี ทอดหม่ำ หม่ำชัยภูมิ น้าเพิ่นซื้อมาฝาก กลับบ้านมา ว่าสิเอามากินดิบนี่แหละ ลงคลิปแม่บ้านทอดก่อน บ่ว่ากัน แซ่บคือเก่า มาพี่น้องมา หม่ำชัยภูมิ ลูกโดด สิเบิดบ่ก้อยร้อยเดือดเฮาร้อยแจเนี่ย บ่เบิดกับพี่น้องมาซอยกินนะครับ ผู้เดียว มาละ มื้อนี้เอา เจ้าเนื้อกับตับ ล้วนๆเลย รัด มาถึงก็หยอดไปอีก ฮะ ผมจนหูรันแจ๊ะๆหมดละ วาวเส้นว่า น้ำพลเนาะ เป็นพันเลยพี่น้องเลยกำลังแขน แซ่เลือดแซ่เปลือยไว้ แซ่บๆนำกัน อาจจะมีเสียง เปิดบ้านเปิดหยังแน่นะครับบ่เป็นหยังหรอกนะพี่น้อง บ่ตัดออกหรอกปล่อยไปธรรมชาติเนี่ย ความจริงคือความจริง บ่เคยตัดออกหรอก ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย แหนมทอดชัยภูมิ ลงท้อง พริกหวาน แต่ก่อนเลยลูกก็อย่าเห่าไรจ้ะเว้ย
กลับแล้วจ้ะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วจ้ะ
ฟ้าเหรอ
ฟ้ากลับไปแล้ว
โมลูกสาวกลับมาหากันกลับแล้ว แซ่บๆนำกันครับ เกลือขาวก็มี สดเลย ฝากพี่ฝากน้องบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เลือดตับ เอายำมาแรงยำเกลือมันก็สิ บ่ค่อยชัดขึ้นยำเว้นนะเนาะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ แซ่บๆคือเก่า ก็สิบ่เน้นเขาแห้งแล้วพี่น้องขนาดบ่เน้นเนี่ยนะ ต้นติ๊บแล้ว กินกับหลายๆอ่ะแก้มไป เป็นกับแก้ม ก็ดี แหนมเมืองชัยภูมิ มันแหนม บอกพิษอยู่เรื่อยพี่น้อง หน้าเพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นกลับบ้าน แม่บ้านก็เลยเอามาทอดผมว่าจะมากินดิบนะ มา แซ่บๆน้ำกันนะ ลงท้อง แซ่บพี่น้อง ขอกินน้ำคือเก่า น้ำกับสีเสียก็คือกันอันนี้น้ำ เพราะว่าใส่น้ำแข็งแบบ โอ้แซ่บพี่น้องนะ แกะไปน้ำกินข้าวไปน้ำนะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน น้ำคืนกับบ่ใครเข็นไปได้พี่น้องนะ บ่ว่ากันเนาะ เริ่มจะเผ็ดแล้ว ตับพี่น้องเอ้ย เอาสองตับไปเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน มาละตาม แม่บ้านต้มปะ เมื่อริบก็มี ยำกบกบกบแต่ว่าหาบ่เห็น เริ่มมองเจ้าของ ท้องโบกันเลย พักน้ำคุณพักน้ำ โอ้อาการทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งแสบทั้งคัน แหนมเมืองชัยภูมิคือเก่าแสบหลาย ง่าย สำหรับไว้เฮา ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ สอนแน่มือแน่เนาะ ยุบๆไปโดด เป็นผานเป็นแข็งเนี่ยมันแซ่เลียดแซ่เปียไป คือเฮาเฮ็ดข้าวดึกนะครับ น้ำบุญน้ำงานเฮามาก่อนเนาะเฮ็ดข้าวดึกต้องมักเลียดมักเปียไว้เนี่ยก็แคนนั้นตันมันจะละ อ๋อจักหน่อยเนาะพี่น้อง แซ่บๆกันไป บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง อ่ะน้อยๆน้อยๆ เครื่องจอก ดองไว้พี่น้องเจ้า11ตัว ประจำวันประจำเรือนไว้จังซี่ล่ะ น้ำเกลือก็อาจจะว่าชัดไปได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะ มันเขียนแนวบ่เขียนแนวบ่แม่งนะพี่น้อง อ่ะ เจริญอาหาร สารคามอีกแล้ว น้ำไม่ตก ละเอียดตาม กำลังจะจับแก้วน้ำแล้วมาหั่น ก็เลยเบรกไปก่อนพี่น้อง บอกม่วนๆกัน อ่ะ รอยเลือดก้อยรอยเลือดผ่านๆได้ซอยแซ่ได้มัน ปรับก้อยซอยแซ่ แขนบันย่ำบุญย่ำงานบ้านเฮาสมัยก่อนน่ะ สำหรับพริกพี่น้องนะ ขอจดขอไปเด้อพี่น้องนะ เอามาบด หม่ำชัยภูมิคือเก่า เว้าอีนี่นะเนาะ อยู่ในคลิปผมลงไปแล้วก่อนๆเนี่ยนะนี่ก็มี ก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมเอาลงไปแล้ว บ่กี่นาทีหรอก5 นาที 4-5 นาที ไป เอาแหนมชัยภูมิลงอยู่ ก่อนหมดก่อนช่วงปีใหม่ครับถ้าไปเบิ่งได้ จะแซ่บขึ้นยัง แหนมชัยภูมิ ก็เข้าไปเบิ่งได้ ประมาณ ปีใหม่นี่แหละ ลงไปแล้วลงไปคลิปหนึ่ง ผลโตนเด่นๆมันจะแสบขึ้นยังนะกับแก้มก็ได้ พี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกัน กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็ดี ตับหวาน ตับหวานลงท้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย อันนี้ตั้งกล้องเองครับพี่น้อง วันนี้มีผู้ถ่ายให้ วันนี้มีจุ่มเขาจุ่มออก จุ่มเขาจุ่มออกมันก็สิเป็นตะเบิงกว่ากันแน่เนาะพี่น้อง ซูมเข้ามาเห็นเวลาเขากินเนี่ยก็ได้ ยังมาถึงเวลาเนาะพี่น้องเนาะค่อยว่ากัน ค่อยพัฒนาไป ตอนนี้เขาก็ซูมออกแล้วกันหันซูมออกพี่น้องมาแซ่บๆเลย มาละ สดน้ำก่อนน้ำเลือด พี่น้องเอ้ย ยศแน่แหละเนาะ หวานเจี๊ยบ มันนี่เอาตับมาหลายตับกับเนี่ย หนึ่งตับหวานๆใหม่ๆเลย แซ่บพี่น้อง เนี่ยแคนนั้นตัน มาแซ่บๆเหมือนกันครับในประเทศต่างประเทศก็ดี ไปรับอยู่พี่น้อง โทษขอไป มันผ่านเลย เข้าก็ดีกับแก้มก็ดี แซ่บ น้ำกินอะไรก็กินไปนะพี่น้อง บ่ว่ากัน แซ่บก็กินไป มาแซ่บๆน้องกัน เขียวหน่อย เขียวขาว หม่ำชัยภูมิอีกแล้ว บ่ได้มาวางข้างถ้วยมันเนาะ แซ่บ เฮ้ย แวะไปแวะมาก็อย่าลืม ชัยภูมิ ก็อร่อย ต้นตำรับ ตัวเมืองเลย เมืองพ่อพญาแล แซ่บ เอาอีกจะคำนะพี่น้อง ตับ สดๆ ใหม่ๆ ฝากพี่ฝากน้อง ในประเทศต่างประเทศครับผม ลงท้อง แซ่บ แซ่บอย่าบอกไป บอกแต่พี่น้อง เอฟซี แซ่บหลาย ลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง เนื้อใหม่ๆ สดๆ หวานเจี๊ยบ ครับผม คลิปนี้กะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ